โอ้โห
เอ้าตัวอะไรเป็นพิธาตัวอะไรเป็น
นั่นไปฟิวด้วยนั่น
นู่นนู่น
โอ้อันนี้เขาเรียกว่านกอะไร ฟลามิงโก้ปะหรือว่าไม่ใช่
นี่ไงมีชื่ออยู่
อ๋ออืมมันกำปิดเฉยๆเดี๋ยวก่อนอุ้ยมีตัวเล็กตัวเล็กสวยตัวเล็กตัวตัวเล็กไม่สวย
ห้ามลงจากรถ
ตัวเล็กจังเลยเดี๋ยวก่อน
อ๋อ โอ้เต็มเลยอ่ะ สวยอ่ะ
ตัวเล็กมันสวยคือเจ้าตัวเล็กเหรอ
ไป
โอ้หมาหมาหมามันอยู่กับนี่อ่ะโอ้โหเต็มเลยอ่ะดูนั่งไงนั่งไง
อืม ปิดปิดก่อนกลัวกลัวลูก
กลัวกลัวจิก
สวยนะ
กลัวจิกเอา
เต็มเลยก็จิกเอาโอ้ยมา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 แล้วมาแล้วมาแล้วมามาแล้ว
ตัวใหญ่มากอุ้ยตัวเล็กสวยเนี่ยตัวเล็กสวยอ่ะตัวเล็กสวยอ่ะมาลาตัวเล็ก คุณแม่ดูม้าลาตัวเล็กสิ
ครับ โอ้ มีลูกมันด้วยโอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว แต่เขาไม่มีที่ซื้ออาหารเนาะ
ฟิวเรียกมันสิ เรียกมาลายสิ มาลายขึ้นรถกับแอนฟิลไหมครับ
ไม่ได้
ลองพูดสิ ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้เหรอไม่ได้มีม้าลายอยู่ด้วยอ่ะ
โอ้โห
อูตัวใหญ่มากตัวเล็กอู
ดู
โอ้
ตัวเล็กมากอ่ะหู
อืม
โห
ม้าลายก็มา
มาลายก็มา
โอ้
อูตัวใหญ่มากอ่ะ
ชอบไหมครับ ฟิวชอบไหม
พี่ชอบไหม
ชอบอ่ะ ตัวตัว
โอ้
เทศมีอูฐอยู่ด้วยอ่ะ
อืมกระจอกเทศด้วย
มี
ดูตัวใหญ่อยู่ด้วย
นกกระจอกเทศกับอูฐด้วยอ่ะ มีอูฐด้วยอ่ะ
อืมมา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 
เรียกมาลาย
อูหมาหมาอุ้ย
เรียกมาลาย
เจอตัวเล็ก
โอ้
วิ่งไปเลย
ตัวเองคอยดูนะ ถ้ามันแบบอันนี้ปิดกระจกหน่อย นี่ไม่ทัน
ไม่ทันเลยอ่ะ
มาลายสวยเนาะ
มาลายเจอเนาะมาลายไปดูมาละอ๋อเขา
มันเชียว
เรียกมาลายสิ
รอดู มาลาย
ขึ้นรถกับฟิลไหม
มาได้
ไปได้ไหม
ไม่ได้
ไปได้เหรอ ไปได้เหรอ
ได้เดินไปมัน
ได้ไหม
ไม่ได้มันเดินมันเขาเดินตามไป
เรียกมาลายสิ
อะไรอะนกอะไรอะเต็มเลยอะตรงนู้นไอ้ฟิวตรงนู้น
ฟิวฟิวมันข้ามถนนนกข้ามถนนมันขวางหน้าพอแล้ว
แล้วมัน
อ๋อไม่ให้ไปนะครับ ไม่ให้ไปนะครับ โอ้โหเดินช้ามาก
ปิดไว้ ปิดไว้อ่ะ ปิดไว้
โอ้โห
หูตัวใหญ่มาก
ฟิว ตัวใหญ่ไหมลูก
ไหนฟิวชี้แรดสิ ชี้ให้แม่ โอเค กี่ตัวนับดูสิ
หนึ่ง
หนึ่ง
สามสี่สิบ
หลับอยู่นะหลับอยู่นะหลับอยู่นะ
อืมตัวนี้ก็มีเห็นไหมตัวนู้นก็มี
ไหนหลับอยู่โอ้โห ดูบั้นท้าย
อู้ ตัวนี้มาแล้วนั่น
นั่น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 
ตัวใหญ่มากนะน่ากลัวจังเลย
โอ้
ตัวใหญ่มากกว่าจังเลยอ่ะ
เอาป้าขับไปข้างหน้า ให้คนอื่นเขาขับต่อมามั่งหืม
ตัวใหญ่มากตัวช้างตัวใหญ่มากอ่ะ
โอ้ โหตัวใหญ่เท่าช้างเลยมั้งเนี่ย
ตัวใหญ่ต้องช้างอ่ะ
โอ้อู้อู้เดินมานู่นแล้วเดินมานู่นแล้วโอ้โอ้ชอบนอนอากาศเย็นอย่าปิดลูกอย่าปิดอืม
ตรงนู้นเต็มเลยอ่ะ
ห้ามลงจากรถสัตว์มีสิทธิพิเศษบนถนนนะ
ตรงนู้นเต็มเลย
ไหนมีป้ายด้วย นอนเต็มเย็นถ้าจะเย็น
แม่ดูตัวเล็ก
อ่า เขาสวยมาก เอ๊ะไม่น่าจะใช่กวางไหมอันเนี้ย ดูเขาสิ
ดูเขาอ่ะ
เขาสิ
ดูเขาที่มันเป็นหนอน
อืม เขาสวยนะ
อือหือ เขาเขาชวนเป็นหนอนอ่ะ อุ้ยดูดูตัวสีน้ำตาลอ่ะ
ไหนโอ
ดู
้
ดูตัวสีน้ำตาลเป็นหนอนอ่ะ ดูสีน้ำตาลเป็นหนอน
แดดดันมาฝั่งนี้เองนะเรา
ควายควาย
เอากระจกลงให้สุด
ไม่ใช่แล้วนี่มันกระทิงไม่ใช่ค่ะอันนี้มีกระทิงด้วยอ่ะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ควายนี่มันกระทิงอ่ะทิงกระทิงบัว
อืม
อู้วิ่งเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็วมาหาฟิวเร็ว
อู้อู้อู้ โอ้มันตกใจเราอะตกใจเราเบาๆนะฟิวอย่าเสียงดังนะ
ตกใจเรา ฟิวอย่าเสียงดังนะ
มีตัวใหญ่เลยตัวเล็ก
ลูกนะ
น้องตกใจนะ
เสียงดังนะ
น้องตกใจนะ
น้องตกใจ
อืม
สวยอะนะเขาสวยสวย
สวยเนาะ มันตัวอะไรอะ
ตัวเล็กสวยอ่ะ
ตัวเล็กสวยเหรอ
ตัวเล็กสวยอ่ะ
ลงไปจับไหม ลงไปจับไหม
ไม่ ไม่ลง
ทำไมไม่จับโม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 
ไป ไปต่อกันดีกว่า
นะ
ไม่เอาเราไม่จับ
คือไม่จับเหรอ คือกลัวเหรอครับ
ทุกคนกัดไง
อืม
ปลาเชียตัวอ่ะตัวอะไรอะตัวอะไร
กวาง
หืมความไม่มีเขาตัวนี้ไม่มีเขาเลยอะตัวนี้มีเขา อุ้ยตัวเดียวตัวเล็กตัวเดียวตัวเล็กแม่แม่ตัวเล็กอู้ตัวใหญ่
โหดูเขาวัวสิเอานี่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 มากินน้ำแล้วนี่มากินน้ำแล้วนี่
เรียกสิ
นี่กวาง
กวาง พี่กวาง
มากับพี่แอนฟิลไหมครับ
ได้เลย
ได้เลยมันขึ้นรถเลย มันขึ้นข้างหลังกับพี่แอนฟิลเนี่ย
มามามาแล้วมาเลย มาแล้ว
อืม
อุ้ยตรงนี้ก็มีเห็นไหมตัวเขาวัวสิตัวเขาวัว
โหดูมองเลย ร้อนกันอะ
หนูหมอหมอ
ไปนอนกองกันอยู่ตรงนั้นร้อนนะน่ะร้อนนะน่ะอ่าต่อไปเราจะไปดูสิงโตแล้วนะครับ
จริง
มีเสือด้วย ไปกันเลย
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า เรามาดูกันเลยมันจริงหรือเปล่า
ไม่จริงอ่ะตัวใหญ่บ้างอ่ะตัวใหญ่
กลัวไหม ห้ามกดนะเห็นไหมมันชอบเอามือมากดตรงเนี้ยเนี่ยฟิลถ้าไม่ล็อกไว้ไม่ได้เลยนะ
วัว มันยังอืม
อู้ยนอนแหกขาตกใจนู่นนู่นฟิลนี่สิงโตอะเฮ้ยโอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่บ้างอ่ะ
โอ้ถ้ามันมากระโดดใส่ทำไงดูนอนดูนอนแหกขาดูสิโอ้ตายละสบายเย็น
น่ากลัวนะ
น่ากลัวอันตรายด้วยนะโอ้ตัวใหญ่อะตัวใหญ่กว่านี่เนาะ
ตัวใหญ่ก็เฉือกัน มีเสียงตัว
ดูดูจ้า สบายใจ
โอ้ตัว
สิงโต
ตัวนี้นอนอยู่อะ
สิงโตหรือว่าเสือ อันนี้เสือ นู่นสิงโตอยู่นู่น สิงโตกำลังเดินมานะ สิงโตนะ
ตัวมันเดินมา
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่อะ
อย่าทำให้มันโกรธนะทำให้มันโกรธนะลูกนะเห็นไหมดูเห็นไหม เจ้าป่าเห็นไหมราชสีห์เห็นไหมที่แอนฟิลอ่านนิทานไงลูก เห็นไหมราชสีห์กับหมาจิ้งจอกใช่ไหม
คือหมาจิ้งจอกอ่ะ
อืม อืม
มีหมาจิ้งจอกด้วยอ่ะ
อืมเห็นไหมนอนอยู่นี่ นอนอยู่นี่ นอนอยู่นี่อืมดูดิอ้าปากแล้วนะโอ้โห
อ้าปาก
อ้าปากอยู่อ่ะตัวข้างบนนู่นข้างบนนู่นอีกอืมอ้าปากยังไง มันอ้าปากยังไงฟิลมันอ้าปากไง
อ้าปาก
มอง
อ้าอ้าปากเหมือนไดโนเสา ละ
อ๋ออืมอืมอืมดูอย่างใกล้เลยอู้นอนกองกันอยู่เนี่ยอ๋อต่อไปจะเป็นเสือโคร่งว้าวเสือกัดอ๋อ
วู้ กัด มันอันตรายนะ
อันตรายนะ
อันตรายนะ
จับได้เลย
ลงจากรถไม่ได้นะ
รถ
นะ
ครับ
เสียกรุณากดแต่นะคะรถเสือมันก็จะวิ่งมาหาเราใช่ไหมไหนดูสิดูสิอันตรายเห็นไหมเขาบอกเห็นไหมเห็นไหมเราก็ตื่นเต้นตั้งแต่ทางเข้ามายังไม่เห็นเสือสักตัวเลยนะตอนเนี้ย
มันอ้าปากรออยู่ ลูกแน่ว่าเข้าป่าไปแล้ว
อยู่ฝั่งนู้นน่ะ อยู่ฝั่งพ่อนู่น
แน่ว่าเข้า
อ่ะดูอะไรวะนกเหรอ
นู่นนู่นเสือนั่นไง ตัวมันใหญ่อะ
ตู้มันใหญ่อ่ะ
ใหญ่กว่าที่การอีกอะ
อ้าปากฟันกับสวยอ่ะ
ตัวใหญ่ มันบอกว่าอ้าปากโชว์ฟันสวย
อุ้ยฟิวนี่ไง
แล้วฟันแนนฟิวล่ะ
นู่น
ไหน
ยังไง
โอ๊ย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 มือพอไปโดน
อันตรายนะ
เห็นไหม อันตรายนะใช่ไหม
อุ้ย นี่นอนกองอยู่นี่
อ่า
ดูดู
อ่าช่วงนี้ไง
ว่าแค่นะให้หน่อย
วัวไทนาอะไรแล้วลูก
นนแอนฟิว
นู่นนู่นนู่นมาแล้วน่ะ
นู่น
ตัวใหญ่มาแล้ว
เฮ้ยนู่นนู่นตัวใหญ่
เห็นไหมน่ะ
เห็นอ่ะ
เห็นไหมน่ะ
โอ้โห
ดูว่าแค่นะ
พ่อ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 เดี๋ยวก็พุ่งไปหาเสือหรอก
ฟิวฟิวฟิวยังไงมันออกมาแล้วน่ะ
อุ้ย
อู้สองตัวเลยอ่ะ
ฮะ
สองตัวเลยอ่ะ
กลัวไหม
สองตัวเลยกลัวกองนี้เต็มเลยอ่ะ
กล่องอยู่นี่เต็มเลย
มันนอนลงมันได้กล่อง
พูดอย่างกับมันตายแล้วอะ
เต็มเลยอ่ะ
พูดเหมือนเป็นของเล่นเลยนะ
อยากรู้อ่ะมีควาย
มันจะเป็นหมีควายแล้วนะครับ
หมีควายสีดำเหรอหมีควายนี่หมีควายไป
มีควายกินน้ำมันนี่มันเหมือนกาเลยอ่ะ
ไปไป
ควายขี้ควายควายควายมีมันมันเหมือนกาเลย
ไม่ใช่นอนอยู่เนี่ยเห็นไหม
อันนี้มันมีควาย มีควาย
เห็นไหมลูก
มีควายอ่ะ มีควายก็มีอะไรนะ
โอ้ โอ
มันอันต้รายระวังกัด
มันอันตรายมาแล้ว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 
นั่นนั่นนั่นมาแล้ว ดูต้องไปดูยีราฟเนาะ
เรียกดิเรียกดิ
มีมีควาย
เรียกดังๆสิเรียกเบาน้องไม่ได้ยิน
มีควาย
มาหาฟิลไหม
มาชูไหมขี่รถกับพาไหม
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่หมีควายเป็นเพื่อนสิ
ไม่มีเพื่อนเล่น
โอ้ไม่มีเพื่อนเล่นจะเป็นเพื่อนกับหมีควายเหรอลูกไม่ไหวนะ
มีควายก็มี